สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 1 กันยายน 2564 ค่ะ กลยุทธ์การลงทุนทองคำวันนี้นะคะ นักลงทุนที่ถือสถานะ Long Position ลงซื้อขึ้นขายทำกำไรระยะสั้นๆในวัน เน้นบริหารพอร์ตสมดุลกับการแกว่งของทิศทาง ส่วนนักลงทุนที่ถือสถานะ Short Position เน้นเล่นสั้นๆในกรอบ เข้าออกเร็วภายในวันเท่านั้น ควรลดสถานะและบริหารพอร์ตก่อนทราบตัวเลข Non-Farm ในคืนวันศุกร์นี้ สำหรับแนวรับวันนี้นะคะ รับที่ 1 1,805 เหรียญ รับที่ 2 1,794 เหรียญ ส่วนแนวต้าน ต้านที่ 1 1,820 เหรียญ ต้านที่ 2 1,830 เหรียญ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำวันนี้นะคะ ราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวในกรอบแคบระหว่าง 1,810 ถึง 1,817 เหรียญ โดยรอคอยตัวเลขเศรษฐกิจใหม่ๆที่จะเข้ามา โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อมูลจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐในคืนวันศุกร์ จึงจะเห็นได้ถึงแรงซื้อและขายเข้ามาโดยตลอด ขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐเมื่อวานนี้ออกมาแย่กว่าที่คาด สำหรับคืนนี้ต้องติดตามตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร และดัชนีผู้จัดการฝ่ายซื้อภาคการผลิต ที่คาดว่าน่าจะออกมาแย่ลง ทางด้านกองทุน SPDR เทขายออกมา 1.46 ตัน ขณะที่ดัชนีดอลลาร์ rebound ขึ้นมาเล็กน้อย และค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้น โดยมีผลมาจากตัวเลขเศรษฐกิจในประเทศไทยที่เป็นตัวกดดันค่าเงินบาทอย่างมาก แล้วกลับมาพบกับห้างทองบุญครองพร Morning Report ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ